เป็นเหมือนกันไหมครับเราเนี่ยอยากได้เงินน่ะลงทุนสักก้อนหนึ่งนะครับแล้วก้อนเนี้ยอยากให้มันแบบบวกลบนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะเราเนี่ยจะเอาไปใช้หนี้ติดหนี้เขาอยู่แสนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยขอสินเชื่อได้แค่สี่หมื่นห้าหมื่นเนี่ยมันก็ไม่พอใช่ไหมครับหรือในบางครั้งเนี่ยเราอยากได้เงินลงทุนสักก้อนนึงเนี่ยไปเซ้งร้านก๋วยเตี๋ยวก่อเขาซึ่งเขาเนี่ยรับเซ้งเนี่ยอยู่ที่ สองแสน บาท และเราเนี่ยได้วงเงินสินเชื่อแค่แสนบาทเนี่ยมันไม่พอใช่ไหมครับในหลายๆครั้งเนี่ยเราอยากจะได้กำหนดตัวเลขเนี่ยที่แน่ชัดเลยว่าเราเนี่ยอยากได้ไม่ต่ำกว่าเท่านี้เท่านี้เท่านี้ในการขอสินเชื่อใช่ไหมครับซึ่งสินเชื่อแต่ละตัวเนี่ยมันก็มีวงเงินอยู่แหละว่าแบบได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่เอาเข้าจริงอ่ะได้จริงๆเนี่ยมันไม่เท่านั้นไงครับอย่างพี่คนนี้นะครับเขาเลยสอบถามมาก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับที่มีวงเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท เงินเดือนเนี่ยน่าจะขอสินเชื่อได้หลายตัวเลยใช่ไหมครับแต่ว่าพี่เขานะครับอยากได้เงินก้อนเนี่ยประมาณ สองแสน บาท ก็คืออยากได้เกิน สองแสน บาทขึ้นไปนะครับผมก็แนะนำเขาไปนะครับถ้าเกิดว่าพี่เขาเนี่ยอยากได้วงเงินเนี่ยสูงถึง สองแสน บาทนะครับสินเชื่อส่วนบุคคลธรรมดาเนี่ยจะไม่ตอบโจทย์นะครับเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยสินเชื่อจะอนุมัติได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ห้า เท่าใช่ไหมครับห้าคูณสองหมื่น นั่นหมายความว่าวงเงินสูงสุดที่เขาได้รับเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งแสน บาท แต่ว่าทางพี่เขาเนี่ยอยากได้วงเงินเนี่ยสูงถึง สองแสน บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเคสเนี้ยผมเลยแนะนำพี่เขาไปว่าอาจจะต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับซึ่งหลักทรัพย์เนี่ยเราใช้ได้สองอย่างครับหลักทรัพย์เป็นแบบบ้านและที่ดิน หรือไม่ก็รถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับในเคสเนี้ยพี่เขามีการผ่อนชำระบ้านและที่ดินพอดีนะครับก็เลยได้แนะนำเขาไปครับว่าลองยื่นเรื่องบ้านและที่ดินก่อนนะครับเพราะว่าวงเงิน สองแสน เนี่ยผมมองว่าน่าจะได้นะครับและยิ่งพี่เขาเนี่ยมีสลิปเงินเดือนนะครับน่าจะหายห่วงเลยในการขอสินเชื่อนะครับเพราะว่าสินเชื่อตัวเนี้ยมันใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับมันผ่านค่อนข้างง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับสินเชื่อที่ไม่ใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับและยิ่งพี่เขาเนี่ยมีเอกสารทางการเงินครบครันเนี่ยผมก็เลยเชียร์ให้ไปทางนี้มากกว่านะครับแต่ทางพี่เขาเนี่ยก็ยังโอเคนะครับเพราะเขาเนี่ยอยากได้ สองแสน กว่าจริงๆครับเขาแบบอยากได้เงินก้อนเท่านี้ไปลงทุนธุรกิจไงครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้มันไปไม่รอดนะครับเพราะฉะนั้นตัวเคสเนี้ยก็เลยเป็นสินเชื่อจำนองที่ดินแทนนั่นเองนะครับ ครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับมีคำถามที่อยากสอบถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างหรือว่าแอดไลน์มาสอบถามเป็นการส่วนตัวกับทางผมได้นะครับผมเนี่ยจะตอบทุกคำถามเลยนะครับครับแล้วจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการแชร์เกี่ยวกับเทคนิคทางการเงินหรือว่าสินเชื่อที่น่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเพื่อนคนไหนเนี่ยสนใจสามารถกดคลิกเข้าดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะปรากฏอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับ